สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับเด้อเพิ่นกำลังตัด ใบเขาครับเนี่ย อยู่ด้านหลังครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อนี่ครับวันนี้ก็มาเฮ็ดเมนูครับ นี่ ถ้าเขามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับเด้อนี่ ก็ได้ปลากดมาครับนี่ ปลากด หน่อไม้ครับหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนะครับ เครื่องเคียงครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ที่เฮ็ดเป็น ต้มปลากดใส่หน่อไม้ดอง นี่ครับ เมนู อีสานอีกเมนูหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็ สิคั่วปลาก่อนครับ สับปลาเป็นชิ้น นี่ครับ คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสับเป็นชิ้นนี้นะครับนี่ แกง ปลากด ใส่หน่อไม้ดอง แซ่บๆเมนูอีสานบ้านเราครับ ใส่พริกครับมาที่น้ำเริ่มเดือดแล้วตำพริกไว้ครับ พริก เผ็ดอยู่ครับ <laughs> ตัดตัดตัดใบเขาบ่ โอ้ โอ้แม่นอยู่ครับ ผมก็ว่าอยู่เนาะมันเป็นแบบบ่บ่นั่นปานใดเนาะ แม่นอยู่มันยังคงที่อยู่แม่กวนสิว่าซั่นแหม ตัดออก ไอ้ใบใบมันขึ้นใหม่ก็โอเคแล้ว แม่นอยู่ครับ ใส่ปลาครับ ปลากด เดือดแล้วครับ <coughs> ปรุงนะครับด้วยบัดนี้ ผงนัวนี่ ไป รสดีนิดหน่อย ครับ เกลือใส่ไปแล้วครับ ครับขาดบ่ได้ครับน้ำปลาร้าครับ ใส่ไปนำครับ ใส่หน่อไม้ส้มครับมาที่นี่นี่ ล้างน้ำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ให้ หน่อไม้มันสุกแล้วก็ เราจะใส่ผักครับผักกันนี่นี่ครับ ผักกิตูครับ หอมๆเลยครับ สุดท้ายครับ นี่ ใส่ผักกีตูครับมาที่นี่ นี่ครับ เดือดแล้ว หน่อไม้ก็สุกแล้วปลาก็สุกแล้ว โอ้เต็มหม้อเลยครับ นี่ คนในเบิ้งครับ ตักตักให้เบิ้ง ปากกดด้วยครับเนี่ยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำด้วยครับเด้อนี่นะครับเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาครับ จังใดก็ฝากคลิปต่อๆไปนำด้วยครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ กะ สวัสดีครับ